สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์ หรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับ เช้านี้มีนาวาร่านะครับ นาวาร่าล้างระบบ power เปลี่ยนปั๊ม power นะครับ ปั๊ม power เสีย น็อกเลยนะครับติดเลย นิสสันนาวาร่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจากนัดลูกหมากยนต์อุดรธานีครับ รวดเร็วทันใจครับลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกออกมาแล้วนะครับ งานทุกอย่างเตรียมพร้อม อะไรเตรียมพร้อมพร้อมส่งนะครับลูกหมากรถยนต์ นัดยนตกิจอุดรธานีนะ ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวประกอบใส่ณตอนนี้ล้างระบบ power ก่อน ปั๊ม power มาแล้วนะครับ มาถึงเรียบร้อยรวดเร็วทันใจ ปั๊ม power มาครบเซตครบชุดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังล้างระบบอยู่ ช่างเต้ยกำลังล้างระบบสายอยู่นะ ล้างระบบสาย ล้างกระป๋องล้างอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต้องล้างให้สะอาดนะครับถ้าล้างไม่สะอาด ไอ้พวกเศษตะกอนข้างในนะครับปั๊มเวลามันเสียมันจะมีเศษเหล็ก เศษเหล็กเศษตะกอนของฝุ่นเหล็กนะฮะอยู่ข้างในนะครับ ฝังอยู่ข้างใน ถ้าเราไม่ล้างระบบ มันก็จะทำให้ราวแหลกเสียด้วยแล้วก็ปั๊มตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปก็จะเสียด้วยนะ ปั๊มตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปถ้ามันโดนเศษเหล็กนั้นก็จะเสียด้วยนะฉะนั้นเราต้องล้างให้ละเอียด ล้างให้ดีๆนะ เคยเจอมาแล้วนะครับไม่ล้างระบบ ตั้งแต่สมัยแรกๆนะฮะ ไม่ได้ล้างระบบ ใส่เข้าไปปั๊มเสียสองตัวนะ <laughs> พอใส่เข้าไป แรกๆเบานะฮะพอวิ่งไปสักพักหนึ่งหนักเลยนะ ก็คือปั๊ม power มัน มีเศษเหล็กเศษตะกอนเข้าไปฝังอยู่ข้างในนะมันก็เลยทำให้เสียนะ สำคัญก็คือปั๊ม power มันแพงนะฮะ ที่สำคัญก็คือมันแพงนะครับ มาแต่ละตัว เคยเจอของรถยุโรปนะ เคยเจอของรถยุโรป ตัวหนึ่งเจ็ดแปดพันนะปั๊ม power โอเคล้างสายล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างสายเรียบร้อยเป่าแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวประกอบ สักครู่เดี๋ยวประกอบปั๊มเข้าไปนะ ประกอบปั๊มใส่ใส่สาย เติมน้ำมันไล่ลงอีกรอบหนึ่งนะฮะ พอใส่สายเข้าไปเสร็จแล้วประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เติมน้ำมันแล้วก็สตาร์ทเครื่องไล่ออกอีกรอบหนึ่ง ถึงจะสะอาดหมดจดนะครับ เดี๋ยวมาแทรกความรู้นิดนึงนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้นะ ดีแม็ก คันนี้ เจ้าของไปซื้อมาจากรถขนน้ำนะฮะ รถขนน้ำขนน้ำแข็งนะฮะ โอ้โหเละตุ้มเป้เลย ทั้งข้างบนข้างล่าง มานี่สภาพเอาแทบไม่ได้นะ อันนี้เคาะมาแล้วนะครับเคาะทำสีมาแล้วตัวถังนะฮะ ฝาท้ายมาไม่มีเลยนะฝาท้ายต้องซื้อใส่ใหม่ ลุยไม่ต้องพูดถึงเรื่องลุย ดูกระบงกระบะบุบหมดแล้วนะ สงสัยต้องใส่แม็กไลเนอร์นะครับถึงจะกลบเกลื่อนได้นะฮะ มาดูด้านในนะครับด้านในที่ทำก็คือ ไอ้ที่รื้อเยอะๆนี่ก็คือเบรกมือนะ ขาเบรกมือหักนะ กำลังจะหาวิธีถอด ชุดขามันออกมาแล้วก็มาเชื่อมขามันใหม่นะ เละตุ้มเป๊ะมาเลยนะ สภาพมานี่เอาแทบไม่ได้ <laughs> นี่ขนาดบูรณะมาแล้วนะครับหุ้มเบาะมาแล้ว เบาะนี่หุ้มมาแล้ว สีทำมาแล้วนะครับ กากบาทเพลากลางเปลี่ยนแล้ว อ่าไม่ต้องพูดถึงนะครับฝานี้ อ่าตัวนี้แปลงใส่ใหม่ <laughs> อันนี้อันนี้ของแถมของแถม ให้ดูเฉยๆแล้วว่าเป็นของแถม เก็บรายละเอียดให้นะครับปั๊ม ปั๊มเบรกบนก็เปลี่ยนนะ เบรกไม่อยู่ มาด้วยอาการแทบจะทิ้งเลยนะฮะ พูดง่ายๆว่าเจ้าของเก่าเขาไม่อยากไม่อยากซ่อมแล้วมันเยอะนะ อันนี้มาก็คือซ่อมได้ประมาณนี้ก็คือช่างนะฮะถึงจะซ่อมได้นะฮะ รถช่างนะครับถึงจะซ่อมได้ขนาดนี้ จริงๆถ้าเป็น ประชาชนคนธรรมดาซื้อมาใช้เนี่ยอย่าไปคิดว่าจะซ่อมได้ขนาดนี้นะ หมดเยอะมากนะครับ หมดไปหลายหมื่นเลยนะราคาซ่อม เปลี่ยน ปั๊มบนนะครับ แล้วก็จะมียอย ยอยกากบาทท่อนบนนะครับที่ถอดออกมาเมื่อกี้นะถอดออกไปแล้ว กากบาทท่อนบน ลูกปืนกากบาทแตกนะ ตัวนี้ใช้เบนซินล้างนะครับใช้เบนซินล้างออกให้มันสะอาด ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักใส่เข้าไปแล้วนะครับ ยางตัวนี้แถมให้นะ <laughs> พอดียอดของแกมันเยอะแล้วนะครับ ยอดของลูกค้ามันเยอะแล้วก็เลยยางกันฝุ่นตัวนี้ขาดก็เลยแถมให้ ลูกหมากกันชักเสร็จแล้วลูกหมากแหลกใส่ไปแล้ว ปั๊ม power ใส่ไปแล้วนะครับ นี่นะครับปั๊ม power ใส่เข้าไปเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเดินระบบสายใส่ระบบสายอีกทีหนึ่งนะ มาทีนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบสายใส่สายเรียบร้อย ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักใส่เรียบร้อย ปั๊ม power ใส่เรียบร้อยนะครับ เหลือเติมน้ำมัน ไล่น้ำมันอีกรอบหนึ่งนะครับ เติมน้ำมัน power เข้าไปแล้วก็ถอดสายสตาร์ท ไล่น้ำมันในราวแหลกออกให้หมดเกลี้ยงนะฮะ ตอนนี้สายใส่อยู่ป่ะครับ
สาย ขึ้นก่อน
สาย สายออกจากเล่าแหลกถอดไว้ หันตู้ๆไว้เพราะเวลาเติมน้ำมันเสร็จแล้วไปไปปล่อยสายออก
สายไงนี่สาย
สายอ่อนก็ได้ครับคอยขันหน่อยง่ายๆดึงออกง่ายๆดึงป๊อกออกเลย
อ๋อ มันมีถอดติดสายอยู่
สอดสายสายใดสาย สายสายแข็งเด็ด
สายสายเข่า สายเข่าแล้วแหละ
ตอนนี้ตัวถอดตัวถอดสายเข่า
อืม
ต้อง
ต้องถอดสายนี่
เออต้องถอดสายออกแมน
ยกยกขึ้นถอดใส่
เมื่อกี้สตาร์ทเครื่องล้างไปแล้วนะครับ ล้าง ระบบราวแหลกอีกรอบหนึ่งไปแล้วนะครับ ทีนี้ของจริงแล้วครับทีนี้ ใส่จริง เมื่อกี้ที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มือหนึ่งสตาร์ทเครื่องมือหนึ่งจับแกนลอนช่วยเขานะ
สตาร์ทปั๊บ
โอเค อันนี้ของจริงแล้วนะครับ รอบนี้ของจริงแล้วนะครับ
เอา
ครับ รอบนี้ของจริง เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยเบาแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบเก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะได้วิ่งลองดูแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำเบรกมือ ถอดขาเบรกมือต้องรื้อซะขนาดนี้นะ นี่ขาเบรกมือตัวเดียวน็อตตัวเดียวนะ <laughs> ถอดขาเบรกมือเกือบสองวันแล้วเนี่ย น็อตตัวหนึ่งอยู่ข้างในนี่นะ ถอดขายึด ออกมาเชื่อมขานะครับ รื้อซะขนาดนี้รุดแล้วน็อตรุดแล้วครับ
แต่มันก็ยังบ่ออกคือเก่า
มันบ่ทันได้รุดหัวน็อตป่ะมันรุดหัวน็อตตัวผู้ป่ะ
รุดแล้ว
ขาละเกะละกาขนาดนี้เลยเนี่ย ที่เล่งเก้งก้างขนาดเลยขามัน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ ทดสอบครับทดสอบ ทดสอบพวงมาลัย power เปลี่ยนปั๊มเรียบร้อยล้างระบบเรียบร้อย เปลี่ยนลูกหมากแหลกสองตัวคันชักสองตัวนะครับเดี๋ยวตั้งศูนย์ ตั้งล้อให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยววิ่งลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ถอดเบรกมือนะฮะถอดชุดขาเบรกมือทั้งขานะ เพราะมันเชื่อมข้างในไม่ได้นะครับสลักมันขาด นี่นะครับถอดขนาดนี้นะ ถอดเยอะมากนะครับ สำหรับเบรกมือชุดเบรกมือของ ดี แม็ก นะ ถอด มันจะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่ข้างในนี่นะ จะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่ข้างในมันก็เลยต้องถอดขนาดนี้นะ หรือเราแหวกเข้าไปนะครับ นี่นะ หรือถ้า ถอดหมดหน้าปงหน้าปัดพวงมาลัยถอดหมดนะครับ สลักตัวเดียวนะฮะ สลักขาคลัตช์ไอ้ขาเบรกมือนะครับ สลักขาเบรกมือตัวเดียวถอดขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูสลักนะครับ เดี๋ยวมาดูสลัก ตัวที่จะเอานะ มาดูสลักตัวที่จะทำนะ นี่แหละครับถอดแยกชิ้นออกมาแล้วสลักตัวนั้นจะอยู่ตรงนี้นะ สลักตัวเดียวนะครับตัวเล็กๆนี้นะฮะ เสียบอยู่ตรงนี้ มันมันจะขาดนะ พอใส่ พอมันใช้งานมากๆปั๊บมันกินตัวนี้นะฮะ กินตรง <laughs> ตรงแกนมัน มันจะขาดนะครับ แล้วทีนี้หู ไอหูสายเบรกมือก็ขาดจากหูมันขาดออกมานะฮะ ที่มันอยู่กับตัวนี้แหละฮะมันก็ขาดออกมา นี่แหละครับรื้อออกมาสลักตัวเดียวนะครับ สลักตัวเดียวรื้อขนาดนี้นะฮะ รื้อเป็นวันแล้วนะครับตั้งแต่รื้อเพราะว่าช่างคนที่ถอดไม่เคยถอดนะ รื้อหาน็อต ตัวนี้ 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 หนึ่งสอง สามสี่ห้า น็อตประมาณเจ็ดแปดตัวนะ <laughs> ยึดขายึดชุดขาตัวเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังแปลงสลักอยู่นะครับ ตัวที่ตัวที่คล้องอยู่กับ สลัก พอหูนี้มัน มันกินกันนะฮะมันดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาดึงบ่อยๆนะครับเวลาเราดึงสายเบรกมือนะฮะ มันก็เข้ามากินตัวนี้ด้วยนะฮะ ขาดออกมา สลักก็เกี่ยวเข้าไปนะฮะ สลักก็คอดเข้าไปเกือบจะขาดแล้วนะครับ พอเราแปลงสลักแล้วก็ต้องมาแปลงหูตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องมาเชื่อมแหวนใส่ก่อนนะครับ อืมเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ
ใช่ในตัว
สรุปแล้วใส่ มือเบรกใส่ใหม่นะครับของตัวใหม่นะ ตัวเก่าแปลงไม่ได้นะครับเละตุ้มเป๊ะ ไอ้ถุงพลาสติกเอาเก็บไว้ซื้อของใหม่นะ
ไม่รู้มันอยู่บาทเดียว
<laughs> นี่นะครับ ถุงพลาสติกต้องเก็บไว้อย่างดีนะ มันจะได้ดูว่าเป็นของใหม่นะ
เห็นมันไม่อยากสินเนี่ยในรถ
<laughs> สรุปแล้ว ซื้อของใหม่มาใส่นะครับทั้งชุดเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาแปลงทั้งวัน <laughs> ถ้าลิ้นมันล็อกอยู่ก็แปลงได้นะครับทีนี้มันลิ้นมันล็อกไม่อยู่นะ พอดึงขึ้นมาปั๊บมือเบรกมันไม่ล็อกอยู่นะมือเบรกมันก็ไหลลงไปอีกนะ สรุปแล้วก็เลยต้องซื้อของใหม่นะ ง่ายกว่าไวกว่าดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดกันนะครับ ส่วนนาวาร่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานลูกค้ากลับเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วข้างหลังเนี่ยนะ เสร็จสับเรียบร้อยครับ สาหัสสากันจังเลยคันนี้ ทิวสูตรดีแม็กเรียบร้อยครับ เปลี่ยนกากบาทเพลากลาง เปลี่ยนกระบอกเบรกบน ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักแล้วก็ เปลี่ยนชุดเบรกมือนะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตรกิจอุดรขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ นาวาร่าก็เสร็จสับเรียบร้อย สุดสรุปได้แล้วทั้งสองคัน สรุปจบแล้วทั้งสองคันนะครับวันนี้นะฮะทั้ง ดีแม็ก และนาวาร่าขอบคุณที่ใช้บริการนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ